สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินตีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นงานแฮร์พีชปิดผมบางนะครับ จะเป็นงานรุ่นนี้เลยนะครับ จะเป็นงานเย็บเครื่องจักรนะครับ เพิ่มทอหนังเทียม ทอขวัญหนังเทียมนะครับ ตรงนี้นะคือขวัญนี่ด้านในตรงนี้นะคือขวัญหนังเทียม นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ ขนาดความกว้างแผ่นของแผ่นงานครับ 13 เซนติเมตรนะครับ ขนาดความลึกของแผ่นงานนะครับ 13 เซนติเมตรนะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นงานผมแท้ 100% นะครับ ผมแท้นะครับ สามารถหนีบไดร์ทำความสะอาดได้ สามารถ ย้อมทำสีใหม่ได้นะครับ ถ้าเป็นผมแท้นะครับ หน้าตาพื้นงานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงหน้ายาวนะครับ จะเป็นแฮร์พีชปิดผมบาง หน้ายาวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดในหุ่นให้ดูกันนะครับ กิ๊บจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แจ้งทางร้านมาได้เลยนะครับ ว่าจะเย็บกิ๊บเพิ่มนะครับ แล้วเวลาผมขายของให้ลูกค้าไป ผมจะแถมกิ๊บไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าเผื่อลูกค้าเย็บเข้าไปตรงไหนก็ได้นะครับ ติดเสร็จแล้วเราก็จะมาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับ สิ่ง สามารถตัดแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถย้อมทำสีใหม่ได้เลยนะครับ หลายคนอยากรู้ราคาแล้วนะครับรุ่นใช่ไหมครับรุ่นนี้ ผมจะบอกราคาช่วงท้ายคลิปนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ประมาณนี้ครับ เราจะเอากิ๊บติดตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นทรงหน้าม้ายาวนะครับ หน้าม้ายาวหน้าม้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาหนีบให้ลูกค้าดูกันดีกว่านะครับ ผมได้ทำการเปิดที่หนีบเป็นที่เรียบร้อยนะ แฮร์พีชปิดผมบางของร้านผมนะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำลอนได้นะครับ อายุการใช้งานเป็นปีๆนะครับ ถ้าเป็นผมแท้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับลูกค้าดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าดูแลรักษาดี ปี 2 ปี 3 ปีก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าดูแลรักษาไม่ดี 6 เดือนเต็มที่คือ 6 เดือนนะครับ ถ้าลูกค้าดูแลรักษาไม่ดีกลับมาถึงถอดเสร็จก็ตั้งไว้เฉยๆไม่สระไม่อะไรแบบนี้นะครับ เวลาผมแห้งก็เราก็อบไอน้ำหมักทรีทเมนต์ให้นานขึ้นนะครับ ถ้าผม เริ่มพันกันประมาณนั้น ผมชี้ฟูก็อบไอน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงแสกหนังเทียมนะครับ ขออนุญาตถอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นขวัญหนังเทียมนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับขวัญจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นงานทอขวัญหนังเทียมนะครับ ประมาณนี้เนาะ หน้าม้าถ้าเราไม่ชอบหน้าม้า เราสามารถตัดได้เลย ราคาแผ่นงานตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 3,990 บาท นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้า สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม แอดมินตีและช่องอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ